แบบรายงานข้อตกลงในการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู วิทยฐานะชำนาญการ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของนางสาวศิริกมลสมวงศ์ ตำแหน่งครู ยังไม่มีวิทยฐานะ โรงเรียนหนองลุมพุกหนองยางสามัคคี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ ข้อมูลส่วนตัว ชื่อ นางสาวศิริกมลสมวงศ์ ตำแหน่งครู ยังไม่มีวิทยฐานะ สถานศึกษา โรงเรียนหนองลุมพุกหนองยางสามัคคี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ รับเงินเดือนในลำดับคศหนึ่ง อัตราเงินเดือน สองหมื่นสามพันสองร้อยสามสิบ บาท เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ อายุราชการปัจจุบัน หก ปี หก เดือน ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย งานครูประจำชั้น ได้รับมอบหมายให้เป็นครูที่ปรึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม งานสอน สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก และชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม รายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม และรายวิชาวิทยาการคำนวณ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม งานพิเศษ ได้รับมอบหมายให้เป็นเจ้าหน้าที่พัสดุ หัวหน้างานสารบรรณ งานวิชาการ และงานบุคคล รวมทั้งงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย งานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งครู ด้านการจัดการเรียนรู้ ได้เป็นคณะกรรมการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา แผนปฏิบัติการโรงเรียน มีการทำแผนการจัดการเรียนรู้ และมีการสร้างสื่อและนวัตกรรม สอง ด้านการส่งเสริมและการสนับสนุน มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน การออกเยี่ยมบ้าน งานที่ได้รับมอบหมายนอกจากงานสอน และภาคีเครือข่ายผู้ปกครอง สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการเข้าร่วมอบรม รูปแบบต่างๆ ทั้งแบบออนไลน์ และแบบเข้าร่วมอบรม ที่สามารถนำความรู้มาพัฒนาการจัดการศึกษา ให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงในสถานการณ์ปัจจุบัน และมีการทำกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ กับคุณครูท่านอื่นๆ เพื่อแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ปัญหาการเรียนรู้ของผู้เรียนในแต่ละชั้นที่รับผิดชอบด้วย ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทายเรื่องการจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะความรู้ ร่วมกับการสร้างแบบจำลอง เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเรื่อง โครงสร้างและหน้าที่ของเซลล์ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนหนองลุมพุกหนองยางสามัคคี สภาพปัญหาของผู้เรียนและการจัดการเรียนรู้ จากประสบการณ์สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีพบว่า นักเรียนหลังจากได้รับการเรียนการสอนโดยการเน้นการบรรยาย ส่วนใหญ่จะมีคะแนนสอบหลังเรียนอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างต่ำ เนื่องจากนักเรียนมีสมาธิในการเรียนน้อย ซึ่งสามารถสังเกตได้จากพฤติกรรมอันไม่พึงประสงค์ เช่น การคุยกันเสียงดัง การเล่นกันขณะการจัดทำการเรียนรู้ การนำอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องมาทำระหว่างเรียน ประกอบกับการที่นักเรียนไม่สามารถตอบคำถามในแบบฝึกหัดได้ สังเกตได้จากร่องรอยการทำแบบฝึกหัดในใบกิจกรรม ผลลัพธ์ในการพัฒนาตามประเด็นท้าทาย เชิงปริมาณ ผู้เรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนหนองลุมพุกหนองยางสามัคคีจำนวน สิบสอง คน ร้อยละเก้าสิบที่เรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มีผลการพัฒนาทักษะการเรียนที่ถูกต้อง และผลสัมฤทธิ์เพิ่มสูงขึ้น เชิงคุณภาพ มีการปรับประยุกต์เทคนิค สื่อการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเรื่อง โครงสร้างและหน้าที่ของเซลล์ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง มีการพัฒนาผู้เรียนให้เกิดการเรียนรู้